สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่ห้าเหรียญนั่นเองเห็นภาพของคนหนึ่งที่เหมือนกับเขาแบกรับความสุขของใครสักคนหนึ่งอยู่เห็นไหมครับของคนที่เขารักนั่นแหละผู้ชายกอดคนที่เขารักผู้ชายกอดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เห็นไหมครับแล้วเหมือนกับมีเหรียญอยู่ตรงหน้าด้วยฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยเวลาคุณรักใครเนี่ยเหมือนกับตอนรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนเราเป็นคนที่ถากให้เห็นเขามีความสุขทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยเช่นใครคนจะมีการ support คอยดูแลนะครับหรือยอมลำบากเพื่อคนที่เรารักกันแหละเวลาคุณรักใครจะมีการช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยซ้ำนะครับฉันไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าคนคนนี้เหมือนกับเขาอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้แคร์คุณว่าคุณเนี่ยลำบากเพื่อเขานะทำอะไรเพื่อเขาบ้างนะครับเหน็ดเหนื่อยเพื่อเขานะแต่ก็เป็นการให้ด้วยความเต็มใจอ่ะแต่อยากให้เขาเนี่ยเข้าใจเราบ้างว่าเนี่ยเราเป็นคนที่คอยอุ้มชูเขานะคอยทำให้เขามีความสุขนะคอยทำให้เขาเนี่ยไม่อยากให้เขามาลำบากกับเรานะฉันไพ่ Five of Pentacles หมายความเหมือนกับคุณเอาความรักไปให้เขาเอาความห่วงใยดูแล support เรื่องเงินเนี่ยไปให้คนที่คุณรักอะแต่เขากลับเอารอยยิ้มอันเนี้ยไปให้กับคนอื่นเห็นไหมครับไปให้กับคนที่มองรอบๆข้างเขาหรือไปสนใจคนอื่นมากกว่าแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าคนที่ลำบากกับเขาหรือว่าคนที่คอยดูแลเขาเนี่ยก็คือชาวราศีธนูนั่นเองฉันไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าชาวราศีธนูท่านในตอนนี้หมายความรู้สึกที่คุณดูแลเขารักเขาแต่เขากลับไปสนใจคนอื่นแต่เขาเอากับความรักคุณเนี่ยไปให้กับคนอื่นมากกว่าหรือไปสนใจคนอื่นจนลืมไปว่าคนที่ลำบากกับเขาหรือทำเพื่อเขาเนี่ยก็คือชาวราศีธนูนั่นเองฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Four of Wands นะครับหรือสี่ไม้เท้าเข้ามาทำนายว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเหมือนกับสี่ไม้เท้าเข้ามาเลยคุณอาจจะเคยร่วมฉลองกันเคยมีความสุขกันอย่างมากเขาเคยเข้าใจคุณมาก่อนคุณสองคนจะเคยมีการร่วมพิธีการเฉลิมฉลองกันการแต่งงานกันหรือเคยมีความเข้าใจกันมากกว่านี้แต่วันนี้พอเขามีความสุขพอคุณเคยดูแลเขา support เขาไปมากๆเนี่ยหรือรักเขามากหมดใจแล้วเนี่ยเขากลับไปสนใจสิ่งอื่นเขากลับไปแคร์สิ่งอื่นเขากลับลืมไปหรือเปล่าว่าคนคนนี้ชาวราศีธนูคนนี้ลำบากมาด้วยกันนะเราเคยเดินทางมาด้วยกันนะเราเคยผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายนะ ฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ขอทำแบบนี้ว่าชาวราศีธนูในท่านในตอนนี้เหมือนคุณเป็นคนที่รักใครด้วยความจริงจังรักใครด้วยเสมอต้นเสมอปลายแต่พอคุณรักเขาหมดใจตอนที่คุณรักเขาเต็มร้อยไปแล้วเนี่ยเขากลับลดลงความรักของเขากลับหมดลงในวันที่คุณรักเขาหมดใจนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้กันว่าพอคุณตัด Queen of Swords เข้ามาเห็นไหมครับ ราชินีถือดาบนะครับเจนภาพของคนหนึ่งเขาถือดาบแล้ววางดาบลงไปแล้วอะเพราะดาบของเขาเนี่ยถูกแทงไว้ข้างหลังเต็มไปหมดเลย ชาวราศีทุกท่านเหมือนกับคนคนนี้เลย อาจจะเหมือนกับไม่อยากจะตัดหรอก แต่อาจจะถูกแทงแทงข้างหลังนะครับ ถูกทำร้ายมานาน หรือเสียใจเจ็บปวดกับการที่เราเคยดูแลเขา เคย support เขา แต่คนที่เรารักและไว้ใจ คนที่เราเคยมีความสุขร่วมกันลำบากมาด้วยกันเนี่ย กลับแทงข้างหลังเรา กลับหักหลังเรา กลับทำร้ายเรา กลับมองว่าเราไม่ดีพอนั่นเอง ฉันไพ่ Queen of Swords หมายความว่าตอนนี้เหมือนกับชาวราศีทุกท่านเนี่ยเลือกที่จะวางดาบลงแล้ว เลือกที่จะเลิกต่อสู้แล้ว เพราะเจ็บมานาน เพราะต่อสู้ด้วยความเจ็บปวดเสียใจมานาน หรือรักเขาทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เห็นไหมครับลำบากมานานเสียใจมานาน คิดว่าเขาจะรักเราเหมือนเดิม คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนมาเข้าใจกัน จะเปลี่ยนมามีความสุข จะเปลี่ยนมาครองคู่กันเหมือนกับที่เคยเป็นน่ะฉันใครหลายคนเหมือนกับที่ทำไปหรือทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็หวังว่าจะเคียงข้างกันหรือมีความสุขกันหรือรักกันหรือเข้าใจกัน เหมือนกับที่เราเคยเป็นมาก่อน แต่เห็นไหมครับวันนี้คุณรักเขาวันนี้คุณต่อสู้เพื่อเขาเนี่ย แต่เขากลับไปมีคนอื่นแต่เขากลับแทงข้างหลังคุณซึ่งใครหลายคนจะมีการนอกใจนะครับ การถูกแทงข้างหลัง การทำดีรักเขาไป แต่เขากลับมองเราเป็น Queen of Swords อะแต่เขากลับมองว่าเราไม่ดีพอ แต่เขากลับมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยไม่ใช่คนที่ดีพอหรือสามารถ support หรือดูแลเขาได้อะแต่เรารักเขาไปขนาดเนี้ย ให้เขาขนาดเนี้ย ดูแล support เขาขนาดเนี้ย ช่วยเหลือเรื่องเงินเขาขนาดเนี้ย เขามีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาเห็นไหมครับ เขายังคิดว่าเราไม่ดีพอเลยอะฉันไพ่เจ็ดดาบขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยกลับมานั่งตรงนี้มานั่งมองถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา มานั่งดูรูปภาพรูปปั้นประติมากรรม ที่เคยมีให้แก่กันนั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีธนูในตอนนี้ พอคุณตัดเขานะครับ พอคุณบอกว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วเนี่ย หรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ support ดูแลเขารักเขามากที่สุด จนเจ็บอะจนเจ็บแล้วเหมือนกับพอแล้วเจ็บจนพอหรือเจ็บจนตัดใจแล้ว เจ็บจนเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีกแล้วนะครับ ยอมโยนดาบทิ้งเลิกต่อสู้เลิกพยายามเพื่อเขาหรือว่านิ่งเฉยแล้วขอนิ่งเฉย ขอตัดสินใจขอหยุด ไพ่ใบนี้ขึ้นมา กลับมีเขาเนี่ยแอบมองแอบส่งรูปภาพคุณเห็นไหมครับ กลับมานั่งรอคุณน่ะ ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีของท่านในตอนนี้กลับมานั่งคิดถึงเรื่องราวดีของคุณที่คุณเคย support เขานั่นแหละ เรื่องเงินเรื่องความรักต่างๆ ที่เคยมีความสุขด้วยกันที่เคยมีความเข้าใจกันมา เขาอาจจะมีการนั่งคิดถึงคุณนั่งรอคุณอยู่นะครับ ว่าคุณจะไปง้อเขาไหมว่าคุณจะกลับไปหาเขาไหมว่าคุณจะตามเขาไหมแต่ตอนที่เขาทำร้ายคุณตอนที่เขาเดินหนีคุณไปเนี่ยนะครับไปสนใจคนอื่นเนี่ยหรือหักหลังคุณแทงหลังคุณเนี่ยเขากลับไม่คิดอ่ะ ฉันไพ่เจ็ดดาบขอตอบแบบนี้กันว่ามีการแอบมองแอบส่ง มีการแบบ นั่งรอคุณมีการคิดถึงคุณนะครับแอบมานั่งคิดถึงคุณเวลาเขาอยู่คนเดียวเวลาเขาเหมือนกับเจอดาบเวลาเขาไม่เหลือใครเนี่ยมักจะคิดถึงชาวราศีธนูนั่นเอง ฉันเจ็ดดาบขอตอบแบบนี้กันว่าคนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยก็ พอคุณตัดเขานะครับพอคุณไม่ต่อสู้เพื่อเขาหรือไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อเขาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นมานั่งอยู่คนเดียวกลับกลายเป็นเหมือนกับไม่เหลืออะไรอ่ะ เช่นผมเลยทำแบบนี้ว่ากันว่าคนที่ทำร้ายคุณก็จะได้รับความเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณเช่นกันวันนี้เขาอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเก้าเหรียญเห็นไหมครับเขาอาจจะมั่นใจว่าไปเกาะคนอื่นเห็นไหมครับไปมีความสุขกับคนอื่นได้แต่คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ต้องยืนดูเขามีความสุขคอยช่วยเหลือดูแลเขาแต่เขาก็ไปเกาะคนอื่นรักเขาแต่เขาเอากับความรักของคุณเนี่ยไปให้กับคนอื่นน่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่าวันนี้เขาอาจจะมีความสุขไปรักคนอื่นไปแคร์คนอื่นมากกว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ได้คนเดียวนะครับตัดใจหรือเริ่มนิ่งเฉยเริ่มหยุดพักแล้วเขากลับมาเป็นไพ่เก้าเหรียญน่ะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นสปอตไลท์เห็นไหมครับส่งมาที่ตัวคุณน่ะกลับมามองคุณแล้วว่าคุณคือคนที่มีค่าของเขาในวันนี้ ฉันไพ่เก้าเหรียญขอแบบนี้ว่าวันที่คนเขามีความสุขเขาอาจจะลืมคุณวันที่เขามีคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แคร์คุณ แต่พอเขาไปไม่รอดหรือเขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนที่ผมทำนายไว้เนี่ยเขาจะกลับมา ห้าเหรียญ Page of Pentacles และ Queen of Swords เข้ามาครับเขากลับมาตอนที่คุณเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วเริ่มตัดแล้วเริ่มบอกว่าจะไม่เอาเขาแล้วแต่ตอนเขาทำเนี่ยตอนทำร้ายคุณตอนทิ้งคุณไปเนี่ยทำไมไม่คิดดีๆ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาเด็กถือเหรียญกับไพ่ห้าเหรียญขอตอบตรงๆก่อนเลยนะกันว่าคนที่เลิกลากับชาวราศีธนูท่านไปเนี่ยอาจจะมีการกลับมาขอหยิบยืมเงินอาจจะมีการกลับมาขอความช่วยเหลือในวันที่เขาเนี่ยตัวเปล่าเล่าเปลือยเห็นไหมครับ เนี่ยผู้ชายคนนึงเป่านกเป่าขลุ่ยนะครับแล้วเหมือนกับไม่มีเงินไม่มีทองเหลือแล้วรองเท้าก็ไม่มีอ่ะตอนเขาลำบากหรือตอนเขาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเขาจะกลับมาหาคนที่รักเขามากที่สุดก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชาวราศีธนูนั่นเองที่ลำบากให้เขาที่คอย support ให้เขาให้เงินเขาก็มีให้เขาจนตัวเองลำบากก็มีให้เขาจนตัวเองความรักหัวใจของตัวเราเองเนี่ยไม่เหลืออะไรแต่เขากลับมองว่าเราไม่ดีอ่ะแต่เขากลับไปรักคนอื่นมากกว่าหรือมองคนอื่นดีกว่าเราอ่ะสุดท้ายเขาจะรู้เลยว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ย คืออยู่ตรงนี้อาจจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินก็มีนะครับ ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีท่านเนี่ยเวลาเขาลำบากเวลาเขาไม่เหลือใครแล้วจริงๆเนี่ยเขาจะกลับมานึกขึ้นได้ว่านี่คนที่รักเขามากที่สุดจะกลับมาแคร์คุณแต่ตอนที่เขามั่นใจตัวเองหรือตอนที่เขามีความสุขเนี่ยเขากลับมองข้ามไปเขากลับไปเลือกคนอื่นเขากลับทำร้ายคุณนะ ฉันไพ่ไปนี้ทั้งหมดหมายความว่าชาวราศีท่านเนี่ยอยากจะบอกเขาเหมือนกันนะว่าเด็กถือเหรียญกับไพ่ห้าเหรียญน่ะเห็นใจกันบ้างหรือเปล่านะครับเห็นคนที่ลำบากตรงนี้บ้างหรือเปล่าเห็นคนที่ยืน support เขาอยู่ตรงนี้บ้างหรือเปล่าเห็นคุณค่าที่เราให้เขาไว้บ้างหรือเปล่า ฉันผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งคุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย วันนี้ เขาอาจจะไม่รู้พอนี้เขาอาจจะไม่ได้คิดแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาอย่างที่บอกไปครับจะกลับมาเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดหรือรักเขามากที่สุดก็คือคุณนั่นแหละ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าตอนที่เขากลับมาเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่ยังรักเขาอยู่นะแต่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เด็กถือเหรียญเก้าเหรียญนะครับอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่หลุดพ้นไปแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักนะครับไปเกินเจ็ดเดือนหรือว่าเกินหนึ่งปีสองปีไปแล้วเนี่ยนะครับหรือเลิกลาไปเพราะว่าเขานอกใจคุณเนี่ยครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้วอะก็ท้อก็เจ็บปวดเสียใจเกินจะรับไหวแล้วใครหลายๆคนเหมือนกับไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาเลยทำดีที่สุดไปแล้วให้หัวใจเขาไปแล้วให้ความรักเขาไปแล้วแต่เขากลับเอามันไปทิ้งแต่เขากลับโยนเศษเงินทิ้งโยนคุณค่าหัวใจของเราทิ้งไปอ่ะ สุดท้ายพอคุณอยู่ได้แล้วเนี่ยไพ่เก้าเหรียญสปอตไลท์ส่งมาที่คุณอย่างที่ทำนายไปครับ ผมเลยนำทำนายแบบนี้กันว่าชาวราศีธนูถ้าเกิดคุณโสดอยู่หรือคุณเลิกราคนรักมาเกินปีหนึ่งหรือสองปีหรือเกินเจ็ดเดือนเนี่ยทำนายว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่มีเสน่ห์เริ่มมีแสงสว่างเริ่มรู้คุณค่าตัวเองเริ่มมีค่าในตัวเองเริ่มมีโชคลาภเริ่มมีเหมือนกับดวงมหาเสน่ห์คนเข้ามาชื่นชมชื่นชอบนะครับมีโอกาสพบเจอชาวสีธาตุดินธาตุไฟนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับดวงที่เหมือนกับธาตุลมก็ได้นะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า The High Priestess อะ ไม่ต้องกลับไปเสียใจไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดอาจจะพบเจอคนใจดีที่เหมือนกับเอาสิ่งดีๆมาให้นะครับคิงถือเหรียญเข้ามาพบเจอคนรักที่เหมือนกับ support ดูแลคุณคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงอะแต่ The High Priestess หมายความว่าพอคุณจะไปเริ่มต้นความรักใหม่นะคนรักเก่ามักจะกลับมาเป็นหนังสือเล่มเก่าเห็นไหมครับมักจะกลับมาทำอะไรเดิมมักจะกลับมาเหมือนกับขอยืมเงินอ่านหนังสือกลับมานึกถึงเรื่องราวของคุณเอาไว้นั่นแหละ ฉะนั้น The High Priestess ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีทุกท่านเนี่ย วันที่คุณไปเริ่มต้นความรักใหม่หรือมีสิ่งดีเข้ามาหรืออยู่ได้แล้วนะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือปังชีวิตดีแล้วเนี่ย Temperance นะครับแล้วไพ่ขึ้นมาว่า The High Priestess อะคนรักของคุณที่เลิกราไปกลับมานั่งอ่านหนังสือกลับมาอ่านข้อความของคุณกลับมานึกขึ้นได้ว่าเนี่ยคนคนนี้คือคนที่ยอมเจ็บเพื่อเขายอมรักเขายอมเสียใจเพราะเขารอคอยเขาเจ็บปวดเสียใจกับเขามากแค่ไหนกับสิ่งที่เขาทำร้ายกันกับสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจกับการแทงข้างหลังการนอกใจการมีคนอื่นหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั่นเองทั้งที่คุณรักเขาหมดใจที่คุณไว้ใจเขาว่าแต่เขากลับทำร้ายมันแต่เขากลับแทงข้างหลังแต่เขากลับทิ้งมันนั่นเอง แต่ไม่ว่าช้าเร็วก็ตามครับเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเหมือนกับไพ่สองใบนี้เด็กถือเหรียญคิงถือเหรียญเข้ามาคนรักที่น้อยน้อยคนนะครับที่ตอนที่เราทำไปโดยไม่มีค่าอะไรเนี่ยก็กลับมาแต่คนรักใหม่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับคนที่สู้สร้างคู่สมกันอะ ผมเลยแนะนำความรักของชาวราศีท่านถ้าเกิดคุณโสดอยู่ดวงมีเสน่ห์มหาโชคนะครับอาจจะมีคนรักที่ดีเข้ามาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองคนที่เหมือนกับการสละโสด นะครับการเดินทางออกมาจากความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดกับหนังสือเล่มเดิมๆฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆที่ตอนจบเนี่ยมันย้ำว่าเราต้องเจ็บอีกเหมือนเดิมอะแหละ ฉัน The High Priestess กับ Queen of Swords หมายความว่าใครตัดสินใจว่าจะเจ็บจนพอหรือตัดสินใจจะเลิกราคนรักหรือว่าโสดอยู่เนี่ยหรือเลิกราคนรักมาเกินหนึ่งปีหรือสองปีหรือเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยทำนายว่าดวงมีโอกาสสละโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่มั่นคงมากขึ้นดวงมีเสน่ห์มีการเงินชีวิตที่ดี มีโอกาสเจอความรักที่เหมือนกับสี่ไม้เท้าเห็นไหมครับการเริ่มต้นชีวิตใหม่การสร้างชีวิตใหม่การเจอความรักที่มันเข้าใจ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทุ่มเทอะไรไปแล้วสุดท้ายเนี่ยไพ่ The Temperance เข้ามาครับให้ไปทั้งหัวใจให้ไปทั้งน้ำตาให้ไปจนเหมือนกับเท่าไหร่มันก็ไม่พอมันก็ล้นออกอะแหละ ฉัน The Temperance ไปนี่หมายความว่าสิ่งคุณทุ่มเทลงไปเนี่ยสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยที่เขานิ่งเฉยเย็นชาหรือทำร้ายคุณไปเนี่ย จะกลับมาเห็นคุณค่าเห็นสิ่งคุณทุ่มเทเห็นความเจ็บปวดเสียใจกลับมาเข้าใจคุณนั่นเอง ฉันจะทำนายแบบนี้นะกันว่าใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินเจ็ดเดือนนะกันนะครับไม่เกินสี่เดือนถึงห้าเดือนหรือเจ็ดเดือนเนี่ยจะมีการกลับมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือ กลับมาติดต่อนะครับกลับมาลองใจคุณว่าคุณเนี่ยยังจะช่วยเหลือเขาหรือรักเขาเท่าเดิมไหมกลับมาติดต่อพูดคุยเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยหรืออาจจะเป็นการกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเห็นความทุ่มเทของคุณกลับมาเห็นความพยายามเสียใจกลับมาเข้าใจคุณมากขึ้นว่าคุณเนี่ยทุ่มเทรักเขามากเพียงใด แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคนรักของเราเนี่ย เก้าเหรียญเจ็ดดาบ มีความสุขอยู่ก็ยังลืมคุณอยู่ตอนนี้หรือว่าไปกอดคนอื่นหรือนอกใจคุณอยู่เนี่ยโดยที่ไม่คิดถึงที่คุณทำลงไปเลยเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเหมือน Temperance เจ็ดดาบก็ได้เพราะเขาอาจจะแอบส่งคุณอยู่เพราะเขาอาจจะนั่งนึกถึงคุณอยู่แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะชอบทำร้ายคุณชอบคิดว่าคุณยอมเขาชอบคิดว่าจะทำอะไรคุณก็ได้เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็น The High Priestess ครับคนดีเกินไปหรือว่ารักเขามากเกินไปนั่นเอง เช่น Temperance หมายความว่าใครเลิกลากันไปไม่เกินสองเดือนไม่เกินสี่เดือนไม่เกินเจ็ดเดือนเนี่ยส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขาเข้าใจว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณทุ่มเทเพื่อเขามากแค่ไหนสงสารกันหน่อยได้ไหมเห็นใจกันบ้างหรือเปล่ารักกันมากแค่ไหนถามว่ารักแค่มากแค่ไหนเนี่ยนับหนังสือนับน้ำตานับความเสียใจนับสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปเนี่ยมากกว่าความรักเนี่ยก็ชีวิตของชาวราศีธนูแล้วนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายแบบนี้ว่าสิบถ้วยหรือ ten of cup เข้ามาครับทำนายว่าคนที่เลิกราไปเนี่ยอาจจะเป็นการแต่งงานกันมีครอบครัวกันหรือมีลูกกันด้วยซ้ำนะครับหรือคุณรักเขาเหมือนกับเป็นครอบครัวเลยด้วยแหละนะครับก็เลยทำนายว่าสิ่งนี้ ตอนที่คุณรักเขาตอนที่คุณทุ่มเทเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณแต่พอเสียคุณไปหรือว่าเหมือนกับคุณไม่ได้อยู่ทุ่มเทไม่ได้อยู่ทำอะไรเพื่อเขาแล้วเนี่ยสิบถ้วยครับเขาจะกลับมานั่งมองคุณเขาจะกลับมายืนริมระเบียงแล้วมองมาที่คุณแล้วรู้ว่าคุณคนที่ทำอะไรเพื่อเขาบ้าง ก็เลยทำนายแบบนี้สุดท้ายคนที่คุณรักเนี่ยจะกลับมาแต่กลับมาในวันที่มันสายเกินไปแต่กลับมาใช้วันที่มันช้าเกินไปในวันนี้ วันที่คุณรักเขาวันที่คุณเหมือนกับโดนเขาทิ้งเนี่ย ทำไมไม่คิดดีๆก็เลยอยากจะส่งคลิปนี้ไปหาคนรักของชาวราศีธนูท่านก็ได้ว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยขอบคุณนะที่กลับมาขอบคุณนะที่ยังจำเรื่องราวขอบคุณนะที่ยังมีความรู้สึกที่ความรักที่หลงเหลืออยู่แต่ตอนที่เธอทอดทิ้งฉันไปเนี่ยตอนที่เราทิ้งกันไปเนี่ยทำไมไม่คิดดีๆอาจจะส่งคลิปนี้เพื่อให้เขาเนี่ยคิดได้สะได้ทันนะครับก่อนที่จะสายเกินไป นะครับเห็นคุณค่ากันก่อนที่จะสูญเสียความรักไป เพราะชาวราศีธนูท่านเนี่ยคุณเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวเลือกแต่ใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับทำเหมือนกับเป็นของตายทำเหมือนกับเราดีเกินไปทำเหมือนกับเรายอมทุกอย่างอะไรนั่นเองอะไรก็ยอมเลยนะซึ่งคุณเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะคุณรักคุณถึงยอมขนาดนี้แหละแต่มันคือความรักที่ดีที่สุดความรักที่รักเขามากที่สุดหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วนั่นเองครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ The High Priestess ขึ้นมาสองชุดเลยนะครับผู้หญิงชุดสีฟ้านะครับผมเลยนะว่าคนรักของคุณเนี่ยเขามองคุณอยู่นะอาจจะมีการแอบมองแอบส่งแต่เขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจเขาเป็นคนที่รักเขามากแค่ไหนเป็นคนที่ดีอ่ะยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะคุณอาจจะผ่านอะไรกันมาเยอะเพราะคุณอาจจะทำอะไรเพื่อเขาบ้างเยอะแยะเลยนะครับอาจจะเป็น The High Priestess คือการยอมร้องไห้เสียใจก็ยังไปง้อเขาอ่ะหรืออาจจะร้องไห้เสียใจก็ยังรอเขาคิดถึงเขาทุกคืนเลยนะครับฝันถึงเขาก็ยังมีเลยอ่ะเชื่อ The High Priestess หมายความว่าคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยรักเขาจึงยอมขนาดเนี้ย แต่ การรักการยอมเนี่ยไม่ใช่ยอมจนเป็นตัวเลือกไม่ใช่ยอมจนเป็นของตายเพราะรักจึงยอมเพราะรักจึงอะไรก็ยอมนั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยครับ ทำนายว่าเขาเองก็รู้ครับว่าคุณเนี่ย เด็กถือถ้วยกับ The High Priestess เก้าเหรียญน่ะเขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์เขารู้ว่าคุณมีค่าเขารู้ว่าคุณสวยหล่อนะครับมีเสน่ห์สามารถหลุดพ้นจากเขาได้ไปเจอคนที่ดีกว่าได้อะ เช่นเด็กถือถ้วยกับ The High Priestess ขอตอบแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีทุกท่านตอนนี้ตอนที่เขาทำร้ายคุณเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณแต่สุดท้ายเขาจะเห็นค่าคุณตอนที่คุณเนี่ยอยู่ได้แล้วหรือมาเห็นคุณค่าคุณทีหลังมาเห็นว่าคุณสวยขึ้นมาเห็นว่าคุณเนี่ยคือคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยในวันที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันที่คุณอยู่ได้แล้วในวันที่เขาเนี่ย ไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นแล้วเจ็บมานั่นแหละก็จะกลับมาเลือกคุณนั่นแหละ ฉันไพ่แปดเหรียญขอตอบแบบนี้กันว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนรักของคุณยังเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำเขารู้คุณทำอะไรเพื่อเขาบ้างเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหน แต่ไพ่ Queen of Wands เข้ามาเห็นไหมครับราชินีถือไม้เท้าเข้ามาเนี่ย Queen of Wands นะครับหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คอยห่วงใยจนคิดว่าเขาจะทำอะไรคุณก็ได้อะ ผมเลยไหมว่าคนคนนี้เขาเหมือนกับคนที่ชอบเอาชนะหรือทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรด้วยอารมณ์แต่พอเขาเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขาก็จะกลับมาขอโอกาสกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงิน เหมือนที่ผมทำนายให้เลยนะครับ ชั้นไพ่ใบสุดท้ายเข้ามาครับ เป็นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีธนูท่านว่า feeling นะครับ the unknown momentum change หมายความว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับตกอยู่ในห้วงตกอยู่ในความรู้สึกที่แพ้อะไรอย่างเงี้ยหรือเจ็บปวดเสียใจหรือกำลังรู้สึกว่าเราไม่รู้ต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เราเนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนกับตกลงมากๆหรือเสียใจมากๆเนี่ยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ปีนตัวเองขึ้นมานะครับให้ออกมาจากความทรงจำที่เลวร้ายหรือความสัมพันธ์ที่อยู่ในหลุมอะไรอย่างเงี้ยโดนขังเอาไว้ไม่ยอมปีนขึ้นมาก็อยู่แบบนั้นตายอยู่แบบนั้นนั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนความเจ็บปวดเสียใจสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่กลายเป็นตัวเลือกสิ่งที่ถูกทำร้ายไปเนี่ยมาเป็นพลังงานให้เราเนี่ยเจอความรักครั้งใหม่ดีกว่าเดิมหรือการให้ตัวเองเนี่ยมีการงานการเงินที่ดีขึ้นเพราะคุณเป็นอย่างนั้นนะครับใครที่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจมานานเนี่ยจะเป็นแบบนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่เลิกจมอยู่แบบนี้เลิกยอมเลิกเสียใจเมื่อไหร่เนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณจะกลับมาขอโอกาสจะกลับมาขอยืมเงินจะกลับมาผลประโยชน์ก็มีนะครับก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ